อุ๊ย กัปตันเรือสปา SPD ชงหนักสุดๆแห่แซวเบสรักวนีทุ่มสุดตัวเพื่อแพทริกปวริศ งานนี้แฟนๆเขินสะบัด นาทีนี้คงไม่มีคู่จิ้นคู่ไหนฮอตไปกว่า คู่ยูทูบเบอร์และนักแสดงสาวอย่างเบสรักวนี กับหนุ่มหล่อดีกรีทายาทเจ้าสัวแพทริกปวริศหรือแพทริก The One You Know อีกแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้คอนเทนต์ด้วยกัน จนมีแฟนคลับจับจิ้นอยู่ไม่น้อย ทำให้ทั้งคู่ได้ไปถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันอีกครั้ง ต่อมาเบสได้ปล่อยคลิปรายการใหม่ในช่อง YouTube คัมซิ่ง Family Channel โดยใช้รายการชื่อว่ารถรับผู้ซึ่งคลิปนี้มีหนุ่มแพทริก มาเป็นแขกรับเชิญคนแรกบอกเลยว่าทั้งคู่ออกมาเสิร์ฟความหวานจัดเต็มกว่าคลิปแรก ที่สำคัญคือเมื่อแพทริกถามว่าต้องรอเบสอีกกี่ปีทางเบสก็ตอบว่าถ้ารอ2 ปีจะได้ไหมด้านแพทริกบอกว่าโอเค โสดอีก2 ปีก็ไม่ซีเรียสรอดูความพยายามได้เลยสปา SPD ชงหนักแซวเบสแพทริกล่าสุดก็มีโมเมนต์น่ารักๆออกมาให้แฟนๆให้ได้ชมกันอีกแล้วเมื่อกัปตันเรืออย่างสปา SPD ได้โพสต์คลิปลงในช่องทาง TikTok ส่วนตัวพร้อมแคปชั่นเอาไว้ว่ายอมลำบากนั่งรถมาหาใครกันนะ และใส่เพลงประกอบคลิปเป็นเพลงวาสนาผู้ใดซึ่งภายในคลิปเป็นคลิปที่เจ้าตัวอยู่ข้างๆแพทริก พร้อมกับพูดขึ้นมาว่ามีคนคนหนึ่งเขาถ่ายละครตั้งแต่เช้ายันเช้าตรู่ แล้วตอนนี้เกือบจะเที่ยงคืนแล้วผมนัดเขามาที่นี่เขาเลิกจากกองละครแล้วขับรถมาที่นี่ ประมาณ100 กว่ากิโลใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงแล้วแพทริกว่าคนนั้นเขาจะมาตามคำขอของผมไหม ด้านแพทริกตอบว่าไม่รู้ดิจากนั้นจึงได้แพลนกล้องไปข้างๆแพทริกซึ่งเป็นสาวเบสนั่นเอง อีกทั้งยังบอกว่ามาค่ะทำไมจะไม่มาเพื่อพี่แพทริกปะจนทำแพทริกถึงกับยิ้มไม่หุบ ส่วนสไปเองก็หัวเราะพร้อมแซวว่าแพทริกพูดไม่ออกและยังปิดท้ายเอาไว้ด้วยว่า ผมไม่ได้ทำเรือล่มนะครับทุกคน หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป เบสก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าตื่น6 โมงเช้าลบ4 ทุ่มถ่ายละคร มาหาพี่ๆที่บ้านพี่แพทริกต่อได้กลับบ้านตี 3นอนตี 4เลยค่ะท่านเอสส่วนแพทริก เข้ามาคอมเมนต์สั้นๆว่าเซอร์ไพรส์จริงท่ามกลางแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์กันแบบรัวๆ